สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องเรียมเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้าเกิดนึกถึงชื่อน้องเรียมนะคะ ให้นึกถึงรถมือสองนะคะ คุณภาพเกรด เอ นะคะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะน้องเรียมจะมารีวิวรถนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ขนาดเล็กนะคะ คุณลูกค้าค่ะน้องเรียมแนะนำตัวนี้เลยค่ะเป็น HONDA Jazz นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เลยนะคะโฉมของเขานะ สวยจริงๆนะคะ คุณลูกค้าขาเห็นได้ว่าใหม่มากนะคะ คุณลูกค้านี้ให้ดูรอบๆเลยนะตัวนี้นะคะ น้องเรียมอยากจะบอกนะคะว่าเลขไมล์น้อยมากนะคะ ถึงปีของเขานะคะจะเป็นปีที่ค่อนข้างเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ แต่เลขไมล์ของเขานะคะ ไม่มีกอแน่นอนค่ะ เป็นเลขไมล์ที่น้อยจริงๆนะคะโฉมของเขานะคะก็สวยนะคะโฉมนี้นะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบอ่าเป็นสาย Honda นะคะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าอืมตัวนี้นะเดี๋ยวน้องเนี่ยจะพาไปชมในส่วนของด้านล้อรถกันค่ะ นี่ค่ะด้านล้อของเขานะคะ คุณลูกค้าขาใหม่มากนะคะ เป็นแม็กสิบห้านะคุณลูกค้า ตัวนี้สวยจริงๆให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ คุณลูกค้า อืมใหม่นะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ คุณลูกค้าค่ะน้องเรียมแนะนำเลยนะคะ สามารถมาหาน้องเรียมได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าขาตั้งอยู่ในซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ หรือติดต่อมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สี่ หก นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเบอร์ของน้องเรียมเองนะเดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมในส่วนของด้านในตัวรถกันค่ะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ ก็จะติดอยู่กับ ตัวรถนะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้นะ สวยจริงๆนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ กันซุงกันสาดน้องเรียมก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาสวยมากตัวนี้นะ เป็นเครื่องบินซินนะคะ คุณลูกค้าขาโฉมนี้นะ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ น้องเรียมแนะนำเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ คุณลูกค้าขาข้างในกว้างมากนี่ เป็นโฉมที่ค่อนข้างสวยนะคะ คุณลูกค้าขาโฉมนี้นะ นี่เครื่องเล่นของเขานะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหาอยู่นะ ตัวนี้นะคะมาอยู่ที่อ่าแปดหมื่นปลายนะคะ คุณลูกค้าขาสวยจริงๆนะ ตัวนี้น้องเรียมแนะนำเลยนะคะ ข้างในของเขานะยังใหม่อยู่เลยนะ คุณลูกค้าใหม่จริงๆนะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็สามารถออกรถคนเดียวได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ หรือรายได้ไม่เพียงพอนะคะ สามารถกู้ร่วมได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เอกสารในการออกรถนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ มีแค่บัตรประชาชนหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนนะคะ มีมามาสามารถมาปรึกษาหาน้องเรียมได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ในโซนของห้องผู้โดยสารนะ สวยจริงๆนะคะ คุณลูกค้า อันนี้จะให้ดู แค่ภายนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดท่านใดนะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อมาทางน้องเรียมเพชรยนต์ได้นะคะ เซ็นเซอร์ของเขานะคะ ก็มีต้องหลายจุดนะคะ คุณลูกค้าขาสวยจริงๆตัวนี้ มีไฟทับทิมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะกำลังมองหาอยู่นะคะ มาติดต่อหาน้องเรียมหรือว่าทิ้งเบอร์ไว้ใต้ช่องคลิปของน้องเรียมได้นะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้สวยจริงๆนะ อ่าเดี๋ยวน้องเรียมจะพาไปชมข้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าขา เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าอืม รถของเรานะคะกล้ารับประกันนะคะว่ามีชนหนักนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่น้ำท่วมนะคะ ไม่ตัดต่อตัวรถนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ช่องคลิปของน้องเรียมได้นะคะ หรือติดต่อหาน้องเรียมโดยตรงได้นะคะ วันนี้นะคะ น้องเรียมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเรียมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ